วันเสาร์ก็หวานเจี๊ยบสิครับแม่ใครได้ตามไปเมื่อคืนนะครับวันเสาร์ก็ มีเงินกินมีเงินใช้กันสบายๆเลยครับก็สวัสดี เอฟ ซี Guไม่Ru Channel นะครับใครยังไม่ได้กดตามกดติดตามไว้เลยวันนี้มาฝากสามตัวเช่นเคยครับวันอาทิตย์นะครับเปิดหัวด้วยตัวแรกเนี่ยมองไปที่บอลอังกฤษครับเป็นทางด้านเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจออาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้าครับเพิ่งได้โค้ชยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมมาแล้วอาถรรพ์ของแกคือจะฟอร์มไม่ดีและฟอร์มรูดออกไปแต่ว่าฤดูกาลนี้ไม่ใช่ครับผู้เล่นของอาร์เซนอลพร้อมที่จะเก็บสามแต้มวันนี้ไม่ยากลำบากครับน่าจะเฉือนเบรนท์ฟอร์ดไปได้นะครับส่วนตัวที่สองไปเร็วๆเลยนะครับบียาร์เรอัลเปิดบ้านเจอเซบีย่าที่เพิ่งเอาสามแต้มแรกมาได้ในฤดูกาลนี้นะครับด้วยสถิติที่เจอกันมาเนี่ยฤดูกาลที่แล้วนะอูไนเอเมรี่เจอลูเบเตกีเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะลูเบเตกีได้เลยนะส่วนแสดงแสดงว่าวันนี้เนี่ย เซบีย่าของแท้ครับคิดว่าน่าจะยันเสมอบียาร์เรอัลได้เพราะว่าบียาร์เรอัลเองก็ผลงานไม่ดีครับบุกไปแพ้อาเรอัลเบติสมานะครับวันนี้ขอยืนที่เซบีย่าครับส่วนตัวที่สามตัวสุดท้ายครับคู่นี้บอลมาเฟียอิตาลีซะหน่อยละกันนะครับเป็นทางด้านมอนซ่าเจอทางด้านยูเวนตุสยูเวนตุสตอนนี้กระแสกำลังแรงเลยครับว่าอาเลกีเอานะหลังจากที่ผลงานย่ำแย่มากน่าจะอ่อนที่สุดในยุโรปและตอนนี้นะครับวันนี้ไปเยือนมอนซ่าและเปิดมาแค่ต้องชนะเท่านั้นแค่ชนะได้เงินออกไปแล้วผมคิดว่ามันง่ายเกินไปแสดงว่าบอลฟุตบอลวันนี้ครับไม่มีอะไรง่ายเกินไปขนาดนั้นครับง่ายมากๆไม่มีอยู่จริงขอเลือกอยู่ที่มอนซาเจ้าบ้านสามตัววันนี้ครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลครับเซบีย่าแล้วมอนซาฝากกดติดตามไปด้วยแล้วเจอกันในน้องชายอารมณ์เจาะ